โอ๊ตเป็นเด็กชายที่ฉลาดแต่เขาชอบเอาเปรียบเพื่อนๆทุกครั้งที่เล่นของเล่นร่วมกัน เขาจะเลือกของเล่นที่ดีที่สุด และมักจะไม่ยอมแบ่งปันกับใครเลยวันหนึ่งเพื่อนๆของโอ๊ตรู้สึกไม่พอใจที่โอ๊ตคอยเอาเปรียบพวกเขาตลอด พวกเขาเริ่มถอยห่างและไม่อยากเล่นกับโอ๊ตอีกต่อไป เมื่อไม่มีใครอยากเล่นด้วยโอ๊ตรู้สึกเหงามากเขาเดินไปที่ม้านั่งและมองเพื่อนๆเล่นกันอย่างสนุกสนานโดยที่ไม่มีเขาคุณครูมาเห็นโอ๊ตนั่งเศร้าจึงเดินเข้ามาพูดคุยและบอกว่ามิตรภาพที่แท้จริงเกิดจากการแบ่งปันและความมีน้ำใจไม่ใช่การเอาเปรียบผู้อื่นโอ๊ตคิดตามที่คุณครูบอกเขารู้สึกผิดที่เคยเอาเปรียบเพื่อนๆและอยากจะปรับปรุงตัวเองให้ดีขึ้นวันต่อมาโอ๊ตตัดสินใจแบ่งของเล่นให้เพื่อนๆและชวนพวกเขาเล่นด้วยกันอย่างสนุกสนาน เพื่อนๆของโอ๊ตรู้สึกประหลาดใจ แต่ก็ดีใจที่โอ๊ตเปลี่ยนไป พวกเขายอมรับโอ๊ตกลับมาเป็นเพื่อนอีกครั้งโอ๊ตเข้าใจแล้วว่าการแบ่งปันและความมีน้ำใจทำให้เขามีเพื่อนที่แท้จริงเขายิ้มอย่างมีความสุขและไม่คิดจะเอาเปรียบเพื่อนอีกต่อไป น้องๆคงได้เห็นแล้วนะว่ามิตรภาพที่แท้จริงเกิดจากการแบ่งปันและความมีน้ำใจใครที่เห็นแก่ตัวย่อมถูกทิ้งให้อยู่เพียงลำพังแต่ถ้ารู้จักให้ย่อมได้รับความรักกลับคืนมาเหมือนกันกับโอ๊ต